สวัสดีครับ วันนี้ผมจะอัปเดต FLEX โบคู่ของ 1.9 MU-X Auto ก็ ตอนติดตั้งตอนนั้นอยู่ที่ 140,000 ตอนนี้ก็วิ่งได้ อยู่ที่ประมาณ 160,000 ก็ 20,000 โลแล้วครับ ตอนนี้ติดตั้งมาก็ ครบ 10 เดือนเต็ม เดี๋ยวผมตั้งใจไว้ว่าพอครบ 1 ปีเต็มก็จะรีวิวรายละเอียดการใช้งานทั้งหมดปัญหาและข้อดีข้อเสียที่ผ่านๆมา ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมใส่กรองเดิม หม้อน้ำเดิม แต่มีของเล่นใหม่มา1ชิ้น ฟาสเทคระบายไอ ก็ลองดูครับ ก็สิ่งที่อัปเดตเพิ่มเติมมาอีกอย่างก็คือตอนนี้ เปลี่ยนล้อเป็น 18 นิ้วของ MU-X ตัวใหม่แล้ว ตอน 20 หนักครับ ทั้งออกตัวทั้งเบรกหนักแรงมาก หนักแรงโช้คด้วย นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ก็ หลังจากที่ ใช้รถมา 20,000 โลแล้ววันนี้ก็เป็นการใช้งานแบบปกติ ไม่เปิดกล่อง ก็จะวิ่งจากบ้านกลับที่พัก ดูครับว่าการใช้งานปกติเป็นยังไง ตัดท้องฟ้า ก็เหยียบประมาณครึ่งคันเร่ง ใช้งานประมาณ100ก็ 10 ปอนด์ ที่ลูกโบรวม วิ่ง100ก็ ลูกใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก4 ปอนด์ อันนี้ก็เป็นความเร็วเดินทางปกติที่ใช้ประจำ100ก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยหนักแรงเทอร์โบเท่าไหร่วิ่งรอบ100ก็ โบรวม8 ปอนด์ โบใหญ่ 3-4 ปอนด์ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่3มีลมปะทะด้านข้างรู้สึกได้ ก็จะต้องเพิ่มเป็น110ความเร็วตรงนี้ก็ผมตั้งไว้ให้มันตรงกับ GPS เลย ซึ่ง เป๊ะเลยล่ะ ของหน้าปัดจะเลยไปหน่อย ตอนนี้ความเร็ว110ก็แตะคันเร่งเบาๆก็ ประมาณ12 ปอนด์14 ปอนด์ ลูกใหญ่ก็ครึ่งหนึ่ง5 ปอนด์ ต่อไปจะรอรถโล่งนิดนึงเดี๋ยวพอไปความเร็วปกติที่120ตามความเร็วของทางด่วน เอาละหลังโล่งแล้ว อันนี้คือความเร็ว120นิ่งๆ ก็อยู่ที่ประมาณ14รวม ลูกใหญ่ก็อยู่ที่ เท่าไหร่7ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งบูสต์สูงนะ เปิด step หนึ่งก็อย่างมากก็ประมาณ37 ปอนด์ วิ่งปิดกล่องอย่างมากก็35 ปอนด์ มีเหตุผลอยู่ แต่เดี๋ยวค่อยอธิบาย ตอน รวมทีหลัง ตอนรวมคลิปครบรอบ1 ปีข้อดีข้อเสียอีกทีนึง มันมาจากกระป๋องเวทเกต ของเทอร์โบลูกเล็กลูกเดิมจากโรงงาน กระป๋องแข็งกระป๋องอ่อนกระป๋องกลางๆมันมีผลต่อการระบายไอเสียที่ผมลองสังเกตดู ก็สังเกตจาก ความร้อน ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ รับชม การวิ่งยาวๆประมาณ 25 กิโล จากบ้านกลับที่พัก บนทางด่วน ถ้าพูดถึงตอนนี้ก็ จากที่ใช้โบเดิมมากับโบลูกนี้ ถ้าไม่เปิดกล่องตอนนี้ไม่ได้เปิดกล่องไม่ได้เปิดเบอร์1เบอร์2เลยสเต็ปนี้จะไม่มีควันเลย ถามว่าต่างไหมกับโบเดิม ถ้าเอาเรื่องความแรงเนี่ยบูทประมาณ30เนี่ย แทบไม่ต่างเลย มันจะต่างตรงที่รอบปลายหน่อยของเดิมนี่ประมาณ 3,200 ถึง 3,500 เนี่ยมันก็ค่อยๆไหลตื้อขึ้นไปไม่ค่อยมีแรง แต่โบคู่ มันก็ได้ตรงปลายตรงนั้นหน่อย แต่ช่วงออกตัวช่วงต้นก็พอๆประมาณโบเดิม ที่สังเกตดูในความแรงตามบูทเลย เครื่อง 1,900 ใส่โบใหญ่ไป บูท ได้น้อย ลูกเล็กบูทเยอะกับวิ่งดีกว่า ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเคยใช้ F5V อยู่ตอนนั้นก็ F5V มันปากก็คงใกล้ๆกับ 44 ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เคยตั้งบูทไป30 ปอนด์ แล้วก็มาติดบูทช้ากว่าโบเดิม มันก็ ต้นกลางเลยวิ่งแทบไม่ต่าง ปลายก็ยังแทบจะไม่ต่างเหมือนกัน แต่พอเพิ่มเป็น35 ปอนด์อันนี้ต่างแล้วเพราะว่าโบเดิมผมตั้งที่30เพราะกลัวมันจะพัง พอ F5V ก็ตั้งเป็น35ปลายดีไปอีกหน่อยนึง แต่ต้นก็แย่ไปเยอะ ผมก็เลยสังเกตดู ผมเคยได้ยินเคยไปหลายร้านบอกเนี่ยโบใหญ่อากาศมันดีกว่า ได้เยอะกว่าแต่ผมก็ยังเอะใจอยู่ว่าอากาศดีกว่ายังไงแต่ท่อมันเท่าเดิม ผมก็เคยนึกถึงท่อลมตามโรงงาน ที่มี8 บาร์ 10 บาร์ ท่อ4 มิลท่อ6 มิลท่อ8 มิลเนี่ยคนละเรื่องเลย ถึงจะบูทเท่ากันก็เถอะ ก็เลยสังเกตว่า ใส่โบใหญ่ไปแต่มันถ้าโฟเข้าเครื่องไม่ได้แต่ตอนนั้น ผมสังเกตส่วนตัวนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่หลังจากแต่งเปลี่ยนลูกมาหลายลูกแล้วเป็นโบธรรมดา โบพูดผิดโบเดิมโบโดมอัพใบหน้า โบเดิมใช้กระป๋องดัน โบ F5V แล้วก็โบ 1.9 หมกไส้ 3,000 สังเกตมาที่ผมเนี่ยที่ผมทดลองมาทั้งหมดเนี่ย ความแรงต่างกันที่บูทอย่างเดียวเลย โบทุกลูกถ้า30หมดก็พอกันหมดเลยแทบไม่ต่างอันนี้ขึ้นอยู่แล้วว่าลูกไหนจะติดรอบต้นดีกลางดียังไงครับ ก็ดูแล้ว ให้วิ่งใหญ่ไป F5V มันก็อัดเข้าไปในเครื่องไม่ได้ อันนี้มันอาจจะมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นแต่เราก็เป็นสไตล์รถบ้านๆแต่ง เปลี่ยนเทอร์โบเอา ลองดู ก็คันนี้มีอยู่ครั้งหนึ่ง ก่อนที่เป็นรุ่นยอดนิยมของปี 2017 คือเสื้อสูบร้าวเสื้อสูบไม่ใช่ร้าวเสร็จเป็นตามด น้ำซึม ก็ไปเคลมมา ก็รถ มันมีแต่งมาบ้างเขาเลยบอกให้เฉพาะแค่เสื้อสูบอย่างเดียว ที่เหลือก็ต้องออกเองหมดเลย ก็โดนไปเกือบ40,000เหมือนกันเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมด แถมจอดอยู่อู่ วิเคราะห์อาการประเมินอาการวิเคราะห์ warranty กับประกันจอดอยู่ประมาณ50 วัน แต่ก็โอเคครับปล่อยไปพอก็ได้เคลมเสื้อสูบมา ตอนนี้ก็ใช้จาก ตอนนั้นเคลมอยู่ที่ประมาณ 70,000 โล แล้วใช้โบเดิมยังไงบูทยังไง remap ยังไงมันก็ไม่เคยรั่ว พอใส่ F5V ไปงั้นแหละ ตามดซึมออกมาเลย ก็อันนั้นคือปัญหาที่ตามมาแล้วก็เจออีกปัญหาหนึ่งตอนนั้นโอ้โหงมเข็มอยู่นาน ตอน F5V ขับไปสักพักหนึ่งร้อนๆแล้ว แรงดันน้ำมันตก เราก็ไม่รู้ไปหาช่างจูนอะไรก็แล้วแต่ก็จะหาสาเหตุไม่เจอ นานมากขับธรรมดาไม่เป็นไรแต่พอลากรอบหนักๆสูงๆผมมีOBD ที่ใช้มือถือเนี่ย มันสามารถดูแรงดันรางได้ จาก180เนี่ย เมกะปาสคาลมันลงมาเหลือ140เวลากดรอบหนักๆก็เลย มันไม่เป็นตลอดเวลามันก็เลยหายาก ไปหา ช่างจูนไปลองเก็บนู่นเก็บนี่บางคนบอกเป็นที่ท้ายรางมันรั่ว ก็ลองเพิ่มแรงดันท้ายราง ลองทำมาหลายหลายอย่าง แต่มีอยู่ทีนึงก็ผมพอดีมันมีหัวฉีดมันซึมที่เขานิยมกันนะซึมอยู่ลูกในสุดเป็นน้ำมันเยอะมาก็เลยถือโอกาสไปเช็คหัวฉีด ก็ ที่แรงดันตกเนี่ยเพราะว่าหัวฉีดร้าวแทบไม่เห็นเลยเส้นเล็กเท่ากับเส้นขน ขับธรรมดามันแรงดันไม่ตกเพราะว่ามันยังไม่ร้อนแรงดันยังไม่ถึงมันก็ถึงนะตอนขับลากแรกๆก็180ไปก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วสักพักหนึ่งมันเริ่มร้อนๆแรงดันก็หาย ตอนนั้นที่ร้านเขาก็ไม่มีหัวฉีดก็เลยเอาหัวฉีด1,900มือสองใส่เข้าไป ก็เราก็รู้สึกตะหงิดตะหงิดก็ยัง รู้สึกว่ามันไม่ใช่ ก็เลยไปร้านพงศักดิ์ดีเซลที่เรื่องหัวฉีด ก็ไปใส่หัวฉีด1,900ก็ไม่อยากได้ควันดำก็เอา1,900ที่ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงพอ ก็วิ่งแทบไม่ต่างกับหัวฉีดเดิมเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหัวฉีดแต่งไปแล้ว ตอนนี้ทางตรงๆนะผมลอง kick down ให้ดู ตอนนี้อยู่ที่120ก็ดี kick down อันนี้ตั้ง boost ไปที่30 20 กว่า เนี่ยมันก็ไหลไปเรื่อยๆนุ่มๆ150 160 170แต่ว่าข้อดีของโบคู่ก็คือปลายมันไหลดีกว่า เข้าโค้ง180แต่ไม่180 170กว่า ดูที่ประมาณ30 183 184 185ถอนก่อน ดีกว่าโบเดิมตรงนี้แหละตรงได้ปลายหน่อย ผมเทียบกับคันนี้นะผมไม่ได้เทียบคันอื่น ที่แต่งมา กับคันตัวเองเนี่ยลองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนของต่างๆแล้วลองเทียบดู ว่าโบแต่ละลูกมันต่างกันยังไง เราจะได้บนพื้นฐานเดียวกันบนรถคันเดียวกันจะเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนกว่า ก็ขึ้นไป ไม่มีควันแม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวค่อนข้างเร็วไปนิดนึง140โค้งไบเทค โค้งขวาหน่อย ตอนนี้ก็มี ท่อบายพาสของฟาสเทคเปิดตามบูธ อาจจะมีเสียงท่อนิดนึง แต่เสียงลมดังกว่าเยอะเลย มีสุดรุ่นนี้เสียงลมยังแย่อยู่ อันนี้โค้งนี้เข้าที่160แล้วก็มา อันนี้ก็กึ่งกึ่งแช่ ของ ไม่เปิดกล่องแต่ลมแรง รถโยกซ้ายขวาซ้ายขวาเลย เนี่ย โวลต์อยู่ที่ประมาณ30เราจะได้มันหนักแรงเครื่องความร้อนเครื่องเพิ่ง 88 องศา ก็ยังไม่ร้อนมาก ก็เข้าโค้งนี้ประมาณสัก150ตอนนี้โช้คปรับเป็นเบอร์นุ่มเพราะเดินทางไกลเจ็บหลัง ก็เลยก็เบอร์3ก็จะโยกเยอะหน่อยแต่ก็ยังเข้าได้ รถเข้าโค้งครอบเลนข้างหน้าโอเคไม่รู้เสร็จไปแล้ว ครอบเลนนิดนึง ขับได้กินเลนมากคันก็ไม่ได้ใหญ่เลย เนี่ยก็คืออันนี้ผมจะเห็นว่าบนทางด่วนเนี่ยมันขับได้ สนุกดีโบคู่ผมก็1,900ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร ก็อยู่ในช่วงถ้าไม่เปิดกล่องเนี่ยมันอยู่ในช่วงเล้งสบายๆที่ประมาณ180เกินนั้นไปก็ไม่ไปแล้ว อากาศไม่พอน้ำมันไม่พอก็วิ่งได้ประมาณนี้ พอถอดมาก็ลงมาเลยทันที79องศาแป๊บเดียวอุณหภูมิไม่นาน อันนี้ต่างกันชัดเลยผมเปลี่ยนกระป๋องเวสเกตมันเหลือ ตัว25ปอนด์ ให้มันนุ่มขึ้นมา รอบ กลางต้นจะหายไปนิดนึงเพราะบูทมันต่ำไปหน่อยของลูกโบเดิม เอาลืมบอกไป25ปอนด์กระป๋องของเทอร์โบเดิม เอาเดิมใส่กระป๋อง28ปอนด์อยู่มันก็ ติดบูทช้าไปนิดนึงเหมือนมันอั้นคีบ มันยังไม่ให้เปิดแล้วพอไปมันก็หลุดพุดออกมา ก็เลย เราใส่กระป๋องนิ่มลงแล้วก็ปรับบูทลดตัว ใหญ่ลงมาหน่อย ก็วิ่ง รับได้ตามใจได้ เดี๋ยวเราลองนิ่งนิ่ง 140ดูว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่บูท เนี่ยถ้าขับ140นิ่งๆก็รวมก็อยู่20ลูกใหญ่อยู่15ก็ได้ก็ผมมองแล้วผมก็ลองมาก็10 เดือนก็ขับอย่างนี้ตลอดไปกลับบ้าน ซัดบ้างถอนบ้างก็ ยังอยู่ดีมีสุขนะแต่ก็ยังสั้นอยู่เพิ่งได้ 20,000 กว่าโลเอง 20,000 นิดๆมันต้องดูระยะยาวๆสัก 50,000 โลสัก100,000 โล โอ้ว่าจะเป็นยังไง จะถามถึงความคุ้มค่าเวลารับโบลูกนี้มามัน ก็ ผมรู้สึกว่ามันผมจบแล้วไม่ได้ต้องการแรงไปกว่านี้แล้วขับก็ขับสนุกแล้ว สำหรับของโบคู่ จากสุขาภิบาล5ก็ตอนนี้ถึงบางแก้วแล้ว ยังดีนะวันนี้ทางโดนฟรีอีกวัน ก็ยังช่วยหน่อย เมื่อกี้บอกฟรีแต่ทำไมไฟ ETC พาร์ทอ๋อประตูเปิดอยู่ ไป ประตูเปิดก็ไปเลย นี่ก็เราก็ลง บางแก้ว บางนาแล้วก็เมกาบางนา ก็เลยผมตั้งใจไว้ก็ จะครบปีเต็มเดือนมีนา ประมาณกุมภาก็ครบ1ปีเต็ม เดือนมีนาจะเอาอุปกรณ์ที่เคยแต่งเคยอะไรมาวางให้ดู อันที่ยังอยู่ อันที่ไม่อยู่ที่ทิ้งไปแล้วอาจจะพูดถึงให้ฟังเฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจออะไรขึ้นมาอะไรประมาณนั้น มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าผม ตอนนั้นที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ย 1,900 ออโต้เนี่ยเป็นอะไรที่ ยากติดที่เกียร์ วุ่นวายไปหมด ลองผิดลองถูก ให้พูดคำเดียวว่าเจ็บตัว เจ็บมาค่อนข้างเยอะเป็นครูไป ก็ สำหรับรถเดิมเนี่ย รู้ถึง limit ของมันแล้ว แต่งมากไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยังไงก็ติดเกียร์ถ้าเราไม่ทำการโมเกียร์ แต่พูดถึงวิ่งบนท้องถนนกับรถเดิมๆก็ขับสนุกขึ้นเยอะ กับรถที่แต่งไม่ถึงเราก็ โอเคอยู่ ตอนนี้สมบูรณ์ดีๆตอนนั้นบู40 ปอนด์ก็45 ปอนด์ก็ ยังไงรถโบคู่มันก็ ถ้ารถคันไหนแค่ remap หรือแค่อะไรลูกใช้โบเดิมยังไงรอบไปไงเราก็ ใช้พูดได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะกินเขาได้หมดเลย แต่มันก็เป็นการเค้นพลังรถมากเกินไปเครื่องมันก็ไม่ไหว เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ